ค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะออกเดินทางไปที่วัดภูเหล่าเนียมนะคะ
ไปทำบุญกันนะคะ
ก็จะมีขนมจีน แล้วก็ผัดซีอิ๊วค่ะ วันนี้เราจะไปทำบุญกันอีกวันหนึ่งนะคะทำโรงทาน ที่วัดภูเหล่าเนียม ไปทำบุญด้วยกันนะคะ พร้อมหรือย
พัร้อมแล้วค่ะ
ง
สามคนนะ
มาแล้ว
นี่ไปทาง
ใช่แล้ว
ไหนเนี่ย
ค่ะเนี่ยค่ะพ่อข้ามเลยค่ะ
ได้โอ้ยขนาดเยอะกว่านี้ ข้ามไปเลยค่ะ
ตรงนี้นะ
ค่อยๆค่ะค่อยๆค่ะพ่อค่อยๆ
ใช่ค่ะ
แน่นอนเว้ย
โอ้เด็กมาเล่นน้ำโอ้เด็กน้องวีน้องวีเด็กหน่อยบ่หนาวบ่นั่นนั่นนั่น
โอ้ยอยู่ในคลิปเห็นไหมเรายังขับข้ามไม่ อันนี้กระจิ๊บเดียว
เออมากินข้าวปุ้น
มี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องจิมค่ะ
พี่บุ๋มค่ะ
วิค่ะ
วันนี้พวกเราสามคนจะไปไหนกันเอ่ย
วันนี้เราจะไปทำบุญกฐินที่วัดป่าภูเหล่าเนียมนะคะ
ใช่แล
เช่นเคย้
พี่บุ๋ม
ว
ค่ะจ้ะ
คือเราสามคนจะ ไปคือเราทำโรงทานเนาะ
ค่ะ
เพื่อที่จะไปร่วมกับงานกฐินนะคะ
ค่ะตอนนี้เราก็เดินทางมา ครึ่งทางละ ค่ะ
ใช่และทีนี้เรามาเจอป้ายนี้ค่ะ
ค่ะ
พลานพลานกลับใจ
กลับใจ
ค่ะเนื่องจากวัดนี้แบบเส้นทางแบบ ว่าทรหดมากเหมือนกันเพราะงั้น
คือเป็นเส้นทางสวรรค์เนาะเราเรียก่กัน
ใช คือถ้าใคร
แต่เราจะไม่กลับใจนะคะพี่บุ๋มเราจะเดินไปต่อจนถึงวัดป่าภูเหล่าเนียมนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คะ คือถึงป้ายจะบอกว่า พลังกลับใจแต่เราไม่กลับใจนะคะเราจะไปให้ถึงบุญค่ะ
ค่ะใช่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นตามพวกเราไปทำบุญกันเลยนะคะตามมาค่ะ
ค่ะ
ไปมาตามไป
จ้า
คอยหนีบ่ได้หนีบ่ทันผมบ่
อืม ยังค่ะอีกไกลอยู่
แต่ละนางจัดเต็มเหลือเกิน พร้อมที่จะขึ้นเวที
อ๋อเนี่ยเด็กๆคือกลับล่ะ
แต่ห้องกินอะไรกับเต็มกะเพราแม่
อืมขนมเต็มหนารถเลย
เขายืดจะโดยคนนี้เป็นยังยืนแจกอยู่ มาได้ แจกอยู่วัน
เดี๋ยวถึงเดี๋ยวถึงเอานัดกับพระอาจารย์ไว้แล้ว
แค่เข้ามา
อืม
ถ้ากระไดบุญแล้วล่ะ
พระอาจารย์เพิ่น เฮาอยู่
มองทางอยู่ นี่ไงใกล้ถึงแล้ว
น้องวิ ที่วัดป่าที่เราจะไปนี่วัด
แล้วแกก็จะเอารูปภาพแกกับแฟนแกมาตั้ง
ใครมากลางคืนจะนึกว่าเป็นไอ้นั่น แต่ไม่ใช่นะคะยังไม่ถึงค่ะ มันต้องผ่านลำห้วยใหญ่อีกห้วยหนึ่ง เดี๋ยวนี้เป็นบ้านคน
อาจจะ ต้องแต่งตัวมารับบุญเต็มที่
ได้เหรอ
อุ้ยจะข้ามตรงนี้เหรอ
นี่ไป
โอ้
ใช่แล้ว
ทางไหนเนี่ย
ค่ะเนี่ยค่ะพ่อข้ามเลยค่ะ
โอ้ยขนาดเยอะกว่านี้ ข้ามไปเลยค่ะ
ค่อยๆค่ะค่อยๆค่ะพ่อค่อย
ใช่ค่ะ
แน่นอนเว้ย
ๆโอ้เด็กมาเล่นน้ำโอ้เด็กน้องวี
โอ้ยอยู่ในคลิปเห็นไหมเรายังขับข้ามนี่ อันนี้กระจิกเดียว
เด็กหน่อยบ่หนาวบ่นั่น
มวนเสยค่ะ พี่บุ๋มเอาน้ำตกก็ว่า
นั่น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  มากินข้าวปุ้นเด้อเด็กๆจ้ะ
ดีนะใส่กางเกง
มาแช่เย็นๆเด้อ ค่ะตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ สำนักสงฆ์ภูเหล่าเนียมดงขี้ยาง ซึ่งก็จะมีชาวบ้านจากหลายๆอำเภอหลายหมู่บ้านมารวมกันอยู่ที่นี้นะคะวันนี้ก็เป็นวัน ทอดกฐินของทางวัด ยายแตนใช่ไหม ป่า ป่ะเดี๋ยวเราเอาของไปวางเลยนะ ป่ะคุณละค่ะมองโต๊ะเพื่อนค่ะป่ะ ป่ะ
ครับคณะของท่านผู้กำกับพิบูลนะครับ
ไม่มีลูก
481,999 บาทนะขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานฝ่ายฆราวาสนะครับทั้งสายของ หลวงพี่เนตรแล้วก็สายของท่านผู้กำกับก็จะมาถวาย ผ้าหลักนะครับถวายผ้าหลัก
นี่ค่ะก็จะเป็นบริเวณโดยรอบของวัดนะคะ
นะครับก็ แต่ละคณะนะครับก็จะ
จะสังเกตว่ามี
ถวาย ยอด
ชาวบ้านหรือว่ามาจากต่างจังหวัดก็
ไปนะครับ เสร็จแล้ว ก็จะมา
มากันเยอะเลยนะคะมาทำบุญที่วัดแห่งนี้
ช่วยกันนับนะครับเพราะว่า เยอะนะครับปัจจัยค่อนข้างเยอะเดี๋ยวจะมานับ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกราน
จงกราน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และบิดามารดา
และบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
เป็นต้นด้วย
เป็นต้นด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ครับก่อนเรื่องจุฬาเลย ฮะครับก่อน
ครับสวัสดีครับด้วยครับ
ปูชยามะ อิมินา สการเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สการเรนะ สังฆัง อภิปูชยามะ ต่อไปกราบพระพร้อมๆกันนะครับ อะระหัง
อภิวาเทมิ
ใส่รถพี่ก่อน ใส่รถพี่ก่อนเมื่อเนาะ ของไปพวกกินจะไปกินมันห่างเห็นยังจะกินดู บ่แม่น เขานั่งอยู่แต่นั่งนั่งหัว
แม่แตนแม่แตนตักแม่จ้ะตักให้ อืม นี่แหละจ้ะเดี๋ยวเพิ่นทำบุญแล้วเดี๋ยวเพิ่นสิทยอยมารับไอ้ขนมจีนจ้ะ ผัดซีอิ๊วเบิดแล้วเนาะ อืม
แซ่บอีดีเลยค่ะพอบอก แซ่บอีดีเลยจ้ะ พอทวงเหงาปะคะ
บ่จ้ะ
อายิบเลยจะเอาหลายบ่
แม่ โอ้
กินขนมจีนนะจ้า
ขนมจีนสุดแซ่บ
ขนมจีนแซ่บๆจ้า เอา
ขนมจีนจ้าขนมจีน
แซ่บบอกจ้ะแซ่บ
ขนมจีนค่ะ
แซ่บอีดีจ้ะ เบิ่งหนาเบิ่งตาค่ะ สวยกับสวย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง หัวมาจ้ะ โอ้เจ้าภาพค่ะ
จ้า
อันนี้ของใครค่ะ เอาบ่คะเอาขนมจีนบ่ กินขนมจีนจ้าขนมจีนแซ่บๆจ้า
น่ารักขนมจีนค่ะน่ารักจ้าไม่ว่านเฮ็ดค่ะแซ่บแซ่บ
กำลังชีวิตเราจะไม่กินบาทนะคะนี่
แม่นแม่นแม่นค่ะ
ไม่กินผ่านเขาบอกเอาถุงใส่น้ำยามันจะ
เอา เอาใส่ถ้วยนะหนู
เอาใส่ถ้วยแล้วจะเอาไปใส่ถุง
ถ้วยใหญ่อยู่ อ่า
เหรอคะ
กินกินไปน้ำทางค่ะ
ไม่มันยังอิ่มอยู่
เออ
ขอบคุณหลายๆจ้ะ
จ้า
จ้า
อืม น้องเอาจักถ้วยคะ ถ้วยหนึ่ง
ค่ะตอนนี้เราก็ได้ทำบุญเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
งานบุญกฐิน
ตอนนี้เราจ้ะที่วัดภูเหล่าเนียมตอนนี้เรา
ที่ ใช่
อยู่ระหว่างการเดินทางกลับแล้วมาเห็นดอกไม้ก็เลยแวะชมกันเนาะสวยมากเลยดอกป๊อปปี้
ตอนนี้เราได้บุญกันเต็มคันรถเลยค่ะ
ค่ะ เอา
ใช่คือแบบ ได้บุญเยอะมากแล้วตอนนี้เราก็อิ่มบุญสุขกายสุขใจเนาะ
ค่ะค่ะ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าค่ะพวกเราสามคนจะพา ทุกคนไปเที่ยวด้วยกันอีกนะคะ
ใช่ค่ะ
งั้นวันนี้
แล้วก็จะ ในคลิปนั้นเราก็จะมีทั้งสาระแล้วก็
ค่ะ
<laughs> ไร้สาระแต่ก็จะนำพาถึงความสนุกเฮฮาอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงก็ติดตามกันในคลิปหน้าเนาะ
ค่ะ ติดตามพวกเราสามคนด้วยนะคะ
ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม
ไลค์
กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเรา3คนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ